ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ช่วงต่อไปเป็นสาระสำคัญจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย จุลนิเทศ จตุตถวรรค พระปัจเจกสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า <coughs> พระปัจเจกสัมพุทธเจ้า ละนิวรณ์ห้าอย่าง ขจัดอุปกิเลสแห่งจิตทั้งปวงได้แล้ว ไม่อิงอาศัย ตัดความรักและความชังได้แล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด <coughs> ว่าด้วยนิวรณ์ห้า คำว่าละนิวรณ์ห้าอย่าง อธิบายว่า พระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นละคือ ละทิ้งบรรเทา ทำให้หมดสิ้นไปให้ถึงความไม่มีอีก <coughs> ซึ่งกามฉันทะ คือสิ่งกั้นจิตไม่ให้ก้าวหน้าในคุณธรรมคือความพอใจในกาม พยาบาทนิวรณ์ คือสิ่งกั้นจิตไม่ให้ก้าวหน้า ในคุณธรรมคือความคิดปองร้าย ถีนมิทธะ คือสิ่ง กั้นจิตไม่ให้ก้าวหน้า ในคุณธรรมคือความหดหู่และเสื่องซึม <coughs> อุทธัจจะกุกกุจจะนิวรณ์ สิ่งกั้นจิตไม่ให้ก้าวหน้าในคุณธรรมคือความฟุ้งซ่านและร้อนใจ วิจิกิจฉาสิ่งกั้นจิตไม่ให้ก้าวหน้า ในคุณธรรมคือความลังเลสงสัย สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมแล้วบรรลุปฐมฌานอันมีวิตก มีวิจารมีปิติสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ รวมความว่าละ นิวรณ์ห้าอย่าง <coughs> คำว่าขจัด อุปกิเลสแห่งจิตทั้งปวงได้แล้วอธิบายว่า ราคะเป็นอุปกิเลสแห่งจิต โทสะเป็นอุปกิเลสแห่งจิตโมหะเป็นอุปกิเลสแห่งจิต โกธะเป็นอุปกิเลสแห่งจิต อุปนาหะเป็นอุปกิเลสแห่งจิตอกุศลาภิสังขารทุกประเภท อุปกิเลสแห่งจิต คำว่าขจัดอุปกิเลสแห่งจิตทั้งปวงได้แล้วอธิบายว่า ขจัดคือกำจัดละทิ้งบรรเทา ทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งอุปกิเลสแห่งจิตทั้งหมดได้แล้ว รวมความว่าขจัดอุปกิเลสแห่งจิตทั้งปวงได้แล้ว คำว่าไม่อิงอาศัย ในคำว่าไม่อิงอาศัย ตัดความรักและความชังได้แล้ว อธิบายว่าการอาศัยสองอย่างคือ หนึ่งการอาศัยด้วยอำนาจตัณหา สองการอาศัยด้วยอำนาจทิฏฐิ นี้ชื่อว่าการอาศัยด้วยอำนาจตัณหา นี้ชื่อว่าการอาศัยด้วยอำนาจทิฏฐิ คำว่าความรักได้แก่ ความรักสองอย่างคือ หนึ่งความรักด้วยอำนาจตัณหา สองความรักด้วยอำนาจทิฏฐิ นี้ชื่อว่าความรักด้วยอำนาจตัณหานี้ชื่อว่าความรักด้วยอำนาจทิฏฐิ ว่าด้วยความชัง คำว่าความชังได้แก่ ใจปองร้ายมุ่งร้าย ขัดเคืองขุ่นเคือง เคืองเคืองมากเคืองตลอด ชังชิงชังเกลียดชัง ใจพยาบาทใจแค้นเคืองความโกรธกิริยาที่โกรธ ภาวะที่โกรธความคิดประทุษร้าย กิริยาที่คิดประทุษร้าย ภาวะที่คิดประทุษร้ายความคิดปองร้าย กิริยาที่คิดปองร้ายภาวะที่คิดปองร้ายความโกรธ ความแค้นความดุร้าย ความเกรี้ยวกราดความไม่แช่มชื่นแห่งจิตเห็นป่านนี้ คำว่าไม่อิงอาศัยตัดความรักและความชังได้แล้ว อธิบายว่าพระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นตัดความรักด้วยอำนาจตัณหา ความ รักด้วยอำนาจทิฏฐิ และความชังได้แล้ว คือ ตัดขาดถอนขึ้นละ บรรเทาทำให้หมดสิ้นไปให้ถึงความไม่มีอีก ก็ไม่อาศัยตาไม่อาศัยหู ไม่อาศัยรูปที่ได้เห็นเสียงที่ได้ยินกลิ่นรสและโผฏฐัพพะ ที่ได้รับรู้ และธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งคือ ไม่ติดแล้วไม่ติดแน่นแล้วไม่ติดพันแล้วไม่ติดใจแล้ว ได้แก่ออกแล้วสลัดออกแล้วหลุดพ้นแล้วไม่เกี่ยวข้องแล้ว มีใจเป็นอิสระจากกิเลสอยู่ รวมความว่าไม่อิงอาศัยตัดความรัก และความชังได้แล้วจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนหนอแรด ด้วยเหตุนั้นพระปัจเจกสัมพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า ละ นิวรณ์ห้าอย่างขจัดอุปกิเลสแห่งจิตทั้งปวงได้แล้ว ไม่อิงอาศัยตัดความรักและความชังได้แล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าละสุขและทุกข์ โสมนัสและโทมนัสก่อนๆได้แล้วได้อุเบกขาและสมถะอันสะอาดแล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด คำว่าละสุขและทุกข์ โสมนัสและโทมนัสก่อนๆได้แล้ว อธิบายว่า พระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นบรรลุ จตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสและโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาและสติอันบริสุทธิ์อยู่ รวมความว่าละสุขและทุกข์โสมนัสและโทมนัสก่อนๆได้แล้ว คำว่าได้อุเบกขาและสมถะอันสะอาดแล้วอธิบายว่า คำว่าอุเบกขาได้แก่ อุเบกขาความเพิกเฉย ความเพิกเฉยอย่างยิ่ง ความที่จิตสงบ ความที่จิตสงัดความที่จิตเป็นกลางในจตุตถฌาน คำว่าสมถะ ได้แก่ความตั้งมั่นความดำรงมั่นความไม่คลอนแคลนความไม่กวัดแกว่ง ความไม่ฟุ้งซ่านแห่งจิต ความที่จิตไม่ซัดส่าย สมถะสมาธินทรีย์สมาธิพละ สัมมาสมาธิ อุเบกขา และสมถะในจตุตถฌาน สะอาดคือบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลส ยั่วยวนปราศจากอุปกิเลสอ่อนโยนควรแก่การงาน ตั้งมั่นถึงความไม่หวั่นไหว คำว่าได้อุเบกขาและสมถะอันสะอาดแล้ว อธิบายว่าคือได้รับประสบ ได้เฉพาะแล้วซึ่งอุเบกขาในจตุตถฌานและสมถะ รวมความว่าได้อุเบกขาและสมถะ อันสะอาดแล้วจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรดด้วยเหตุนั้นพระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นจึงกล่าวว่า ละสุขและทุกข์โสมนัสและโทมนัสก่อนๆได้แล้ว ได้อุเบกขาและสมถะอันสะอาดแล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าตั้งความเพียรเพื่อบรรลุประโยชน์อย่างยิ่ง มีจิตไม่ย่อหย่อนไม่ประพฤติเกียจค้าน มีความภาคเพียรมั่นคง เข้าถึงเรี่ยวแรงและกำลังแล้วจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด คำว่าตั้งความเพียร เพื่อบรรลุประโยชน์อย่างยิ่งอธิบายว่า อมตะนิพพานได้แก่ ธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดทิ้งอุปธิทั้งหมด เป็นที่สิ้นตัณหา เป็นที่คลายกำหนัดเป็นที่ดับกิเลสเป็นที่เย็นสนิทเรียกว่าประโยชน์อย่างยิ่ง พระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นตั้งความเพียรเพื่อบรรลุคือเพื่อได้เฉพาะ ถึงถูกต้องทำให้แจ้งประโยชน์อย่างยิ่ง <coughs> อยู่ได้แก่ลงแรงมีความบักบั่นมั่นคงเพื่อบรรลุ เพื่อละอกุศลธรรม เพื่อถึงพร้อมแห่งกุศลธรรมไม่ทอดทุระในกุศลธรรม รวมความว่าตั้งความเพียรเพื่อบรรลุประโยชน์อย่างยิ่ง ว่าด้วยการตั้งความเพียรเพื่อบรรลุธรรม คำว่ามีจิตไม่ย่อหย่อน ไม่ประพฤติเกลียดค้าน อธิบายว่าพระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้น ปลูกฉันทะให้เกิดพยายามตั้งความเพียร ประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อป้องกันมิให้บาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ปลูกฉันทะให้เกิดพยายามตั้งความเพียรประคองจิตมุ่งมั่น เพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว <coughs> ปลูกฉันทะเพื่อให้เกิด พยายามตั้งความเพียรประคองจิต มุ่งมั่นเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้น ปลูกฉันทะให้เกิดพยายามตั้งความเพียรประคองจิต มุ่งมั่นเพื่อความดำรงอยู่ไม่ฟั่นเฟือนเจริญยิ่งไพบูลย์เจริญบริบูรณ์ <coughs> แห่งกุศลธรรม ที่เกิดขึ้นแล้วรวมความว่ามีจิตไม่ย่อหย่อนไม่ประพฤติเกลียดค้านอย่างนี้ อีกในหนึ่งพระปัจเจกสัมพุทธเจ้าประคองจิตมุ่งมั่นว่า เนื้อและเลือดในร่างกายจงเหือดแห้งไป จะเหลืออยู่แต่หนังเอ็น และกระดูกก็ตามทีเถิด ผลใดพึงบรรลุได้ด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษ ด้วยกำลังของบุรุษด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้าไม่บรรลุผลแล้วก็จักไม่หยุดความเพียร อย่างนี้ชื่อว่ามีจิตไม่ย่อหย่อน ไม่ประพฤติเกลียดคร้าน พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าประคองจิตมุ่งมั่นว่า เมื่อเรายังถอนลูกศรคือตัณหาขึ้นไม่ได้ เราจะไม่กินไม่ดื่มไม่ออกไปจากวิหาร ทั้งจักไม่เอนกายนอน แม้อย่างนี้ชื่อว่ามีจิตไม่ย่อหย่อน ไม่ประพฤติเกียจคร้าน <coughs> พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าประคองจิตมุ่งมั่นว่าตราบใดที่จิตของเรายังไม่หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ยึดมั่นตราบนั้นเราจะไม่ทำลายบัลลังก์นี้เลย แม้อย่างนี้ชื่อว่ามีจิตไม่ย่อหย่อน ไม่ประพฤติเกียจคร้าน พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าประคองจิตมุ่งมั่นว่า ตราบใดที่จิตของเรายังไม่หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ยึดมั่นตราบนั้นเราจะไม่ลุกจากที่นั่งนี้ แม้อย่างนี้ชื่อว่ามีจิตไม่ย่อหย่อนไม่ประพฤติเกียจคร้าน พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าประคองจิตมุ่งมั่นว่าตราบใดที่จิตของเรายังไม่หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ยึดมั่น ตราบนั้นเราจะไม่ลงจากที่จงกรมนี้ ไม่ออกจากวิหารไม่ออกจากเรือนหลังคาด้านเดียว ไม่ออกจากปราสาท ไม่ออกจากเรือนโล้นไม่ออกจากถ้ำ ไม่ออกจากที่หลีกเร้นไม่ออกจากกุดีไม่ออกจากเรือนยอด ไม่ออกจากป้อมไม่ออกจากโรงกรม ไม่ออกจากเรือนที่มีเครื่องกั้น ไม่ออกจากศาลาที่บำรุงไม่ออกจากมณฑป ไม่ออกจากโคนไม้นี้แม้อย่างนี้ชื่อว่ามีจิตไม่ย่อหย่อนไม่ประพฤติเกียจคร้าน <coughs> พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าประคองจิตมุ่งมั่นว่าเราจะนำมาด้วยดี บรรลุสัมผัสทำให้แจ้งซึ่งอริยธรรมเช้าวันนี้เองแม้อย่างนี้ ก็ชื่อว่ามีจิตไม่ย่อหย่อนไม่ประพฤติเกียจคร้าน พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าประคองจิตมุ่งมั่นว่าเราจะนำมาด้วยดีบรรลุสัมผัส ทำให้แจ้งซึ่งอริยธรรมในเที่ยงนี้ เย็นนี้ ก่อนพัดหลังพัด ปฐมยามมัชฌิมยามปัจฉิมยามข้างแรมข้างขึ้นฤดูฝนฤดูหนาว ฤดูร้อนปฐมวัยมัชฌิมวัย ปัจฉิมวัยนี้แม้อย่างนี้ชื่อว่ามีจิตไม่ย่อหย่อน ไม่ประพฤติเกียจคร้าน <coughs> คำว่ามีความ ภาคเพียรมั่นคงในคำว่า มีความภาคเพียรมั่นคงเข้าถึงเรี่ยวแรงและกำลังแล้ว อธิบายว่าพระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นสมาทานมั่นคง สมาทานแน่วแน่ในกุศลธรรม คือกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต การจำแนกทานการสมาทานศีลการรักษาอุโบสถความเกื้อกูลมารดาความเกื้อกูลบิดา ความเกื้อกูลสมณะความเกื้อกูลพราหมณ์ความเป็นผู้อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลและในธรรมอันกุศล อันเป็นกุศล ยิ่งอื่นๆรวมความว่ามีความเพียรมั่นคง คำว่าเข้าถึงเรี่ยวแรงและกำลังแล้วอธิบายว่า พระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นประกอบพร้อมดำเนินไปพร้อม เป็นไปเป็นไปพร้อมเพียบพร้อมด้วยเรี่ยวแรงกำลังความเพียรความบักบั่นและปัญญารวมความว่ามีความภาคเพียรมั่นคงเข้าถึงเรี่ยวแรงและกำลังแล้วจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรดด้วยเหตุนั้นพระปัจเจกสัมพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า เพื่อบรรลุ ตั้งความเพียรเพื่อบรรลุประโยชน์อย่างยิ่งมีจิตไม่ย่อหย่อน ไม่ประพฤติเกลียดคร้านมีความภาคเพียรมั่นคงเข้าถึงเรี่ยวแรงและกำลังแล้ว จึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด พระปัจเจกสัมพุทธเจ้าไม่ละ การหลีกเร้นและฌานประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นนิจ พิจารณาเห็นโทษในภพแล้วจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด คำว่าไม่ละการหลีกเร้นและฌานอธิบายว่า พระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นเป็นผู้พอใจในความหลีกเร้น ยินดีในความหลีกเร้นมันประกอบ ความสงบแห่งจิตภายในไม่ห่างจากฌานประกอบด้วยวิปัสสนาเพิ่มพูนการอยู่ในเรือนว่าง มีฌานยินดีในฌาน มันประกอบในความเป็นผู้มีจิตมีอารมณ์หนึ่งเดียวหนักในประโยชน์ของตน รวมความว่าการหลีกเร้น คำว่าไม่ละ และฌาน อธิบายว่าพระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นไม่ละฌานด้วยเหตุสองอย่างคือ หนึ่งท่านประกอบทั่วขนขวายมุ่งมั่น มุ่งมั่นเสมอเพื่อความเกิดขึ้นแห่งปฐมฌานที่ยังไม่เกิดขึ้น เพื่อความเกิดขึ้นแห่งทุติยฌานที่ยังไม่เกิดขึ้น เพื่อความเกิดขึ้นแห่งตติยฌานที่ยังไม่เกิดขึ้น ได้แก่ประกอบประกอบทั่วขนขวายมุ่งมั่น มุ่งมั่นเสมอเพื่อความเกิดขึ้นแห่งจตุตฌานที่ยังไม่เกิดขึ้น รวมความว่าไม่ละ และฌานอย่างนี้บ้าง 2. ท่านซ่องเสพเจริญทำให้มาก ซึ่งปฐมฌานที่เกิดขึ้นแล้ว ทุติยฌานที่เกิดขึ้นแล้ว ตติยฌานที่เกิดขึ้นแล้ว ท่านซ่องเสพเจริญทำให้มากซึ่งจตุตฌาน ที่เกิดขึ้นแล้วรวมความว่าไม่ละ และฌานอย่างนี้บ้างรวมความว่าไม่ละการหลีกเร้นและฌาน คำว่าประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นนิจอธิบายว่าสติปัฏฐาน 4เป็นต้นอริยมรรคมีองค์8เรียกว่าธรรม ธรรมสมควรเป็นอย่างไรคือ การปฏิบัติชอบการปฏิบัติสมควรการปฏิบัติไม่เป็นข้าศึก การปฏิบัติเอื้อประโยชน์การปฏิบัติธรรมถูกต้องตามหลักธรรมการรักษาศีลให้บริบูรณ์การสำรวมอินทรีย์ความรู้จักประมาณในการบริโภคอาหารความเป็นผู้มีความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่เสมอ สติและสัมปชัญญะเหล่านี้เรียกว่าธรรมสมควร คำว่าประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นนิจ อธิบายว่าพระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้นประพฤติอยู่คือ อยู่เคลื่อนไหวเป็นไปเลี้ยงชีวิต ดำเนินไปยังชีวิตให้ดำเนินไปในธรรมตลอดกาลเป็นนิจ คือตลอดการยั่งยืนตลอดการต่อเนื่องกันตลอดการสืบเนื่องกัน ตลอดการติดต่อกันตลอดการเป็นลำดับ ตลอดการติดต่อกันเหมือนละลอกคลื่นตลอดการเป็นไปต่อเนื่องไม่ขาดสาย ตลอดการสืบต่อกันกระชั้นชิด ตลอดการก่อนพัดหลังพัด ตลอดปุริมยาม มัชฌิมยาม ปัจฉิมยามตลอดข้างแรมข้างขึ้นตลอดฤดูฝนฤดูหนาว ฤดูร้อนปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัย รวมความว่าประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นนิจ คำว่าพิจารณาเห็นโทษในภพแล้วอธิบายว่าพิจารณาเห็นโทษในภพแล้วว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงพิจารณาเห็นโทษในภพแล้วว่า สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา รวมความว่าพิจารณาเห็นโทษในภพแล้วจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรดด้วยเหตุนั้นพระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้น จึงกล่าวว่า ไม่ละ การหลีกเร้นและฌานประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นนิจ พิจารณาเห็นโทษในภพแล้วจึงประพฤติอยู่ผู้เดียวเหมือนนอแรด สำหรับเช้านี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้ ต่อไปก็นั่งกรรมฐานต่อ พอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้กำหนดขยับขยาย ค่อยๆคลายออก จากการนั่งกำหนด <coughs> ต่อไป <coughs> ก็ตั้งใจแผ่เมตตา อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนีโคโหมิ สุขีอัตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตานัง ปริหารันตุ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ตั้งใจแผ่ไปแล้วก็อุทิศไป เดี๋ยวเรากราบพระรัตนตรัยพร้อมกันจะได้ไปกำหนดต่อ
เตรียมตัวกราบพระพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ